เธอเธอร้องอย่างนี้ดิ โอ้ยเฮียโคตรใหญ่ สวัสดีทุกคนนะครับผมก็ก่อนอื่นก็จะมาจีบสาวใน Azar นะครับทุกคนโอเคก็ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ subscribe ด้วยนะครับทุกคนก็ไอ้เหี้ยคือแบบ ได้สาวใน Azar อีกแล้วทุกคนแม่งเด็กอายุอะไรวะยี่สิบแม่งนมโคตรใหญ่ไอสัตว์นมโคตรใหญ่เลย ไอ้เหี้ยแบบไอ้เหี้ยฟาดหัวกูแบบหัวบุบอะกูบอกแค่นั้นแหละหัวบุบอะโอเค ก็ก่อนอื่นละ ก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะทุกคนก็ subscribe ได้นะครับผมโอเคไปดูกันเลยเธอเธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อดุ้ย
ชื่ออะไรนะ
ชื่อดุ้ย
ดุกดุย
ใช่แล้ว
เย็ดเค อันนี้เธออยู่หอ
ใช่ใช่อยู่หอ
เย็ดอยู่อยู่คนเดียวมานานยังเนี่ย
นานแล้ว
นานแล้วไม่คิดจะ หาใครไปอยู่ด้วยเหรอ
เพื่อนอยู่กับเพื่อนแต่เพื่อนไม่อยู่กับผัว
อ้าวอย่างนี้ก็อยู่คนเดียวเลยดิ
ใช่
อ้าวทางสะดวกอ้าวทางสะดวกเฮ้ย อันนี้เรียน
แล้วเธออยู่เธออยู่ที่ไหน
อยู่กำแพงครับผม
กำแพงเพชร
ครับ เฮ้ยถ้าเราเหมือนกันเลยนะเนี่ย เราว่าเราน่าจะเป็นเนื้องอกกันแน่เลยเนื้องอกกันแน่เลย
เป็นเนื้องอกกันแน่เลย
เนื้องอกใช่ไหมใช่เนื้อคู่
เอาเนื้อคู่เหรอ อันนี้อันนี้เข้ามาเล่นนานอย่างเธอ
เพิ่งเข้ามาเนี่ย
เพิ่งเข้าเลยเหรอ เข้าเข้ามาได้ประได้ประมาณคนที่เท่าไหร่เนี่ย
เธอคนแรกเลยเนี่ย
โหคนแรกซะด้วยดีใจเลยกูเนี่ยคนแรกเลย <laughs> ได้คนแรกเลยใช่ไหมเราอะ
ใช่เธอคนแรกเลยเนี่ย
อุ๊ได้คนแรกซะด้วยกูเนี่ย
อยู่กับใคร
อยู่คนเดียวครับ
ทำไมเลิกรักจากหลังมันอยู่กับเพื่อนเลย
แต่ตอนนี้ไม่อยากอยู่คนเดียวนะ
ไม่อยู่ด้วยกันมา
เย็ดเคเอ่อถ้าอยู่ด้วยกันนี่ต้องทำอะไรบ้างอะ
เดี๋ยวโต
อยู่ด้วยกันนี่ต้องทำอะไรบ้างอะเธอ
นั่งทำไงก็อยู่ด้วยกัน
อ๋อพากันนอนคุยกันนอนเล่นอย่างนี้เหรอ
อืมน้ำจับมือกันแค่นั้นแหละ
นอนจับมือ <laughs> จับอย่างอื่นได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีให้จับ
โอ้โหชิบหายขนาดไม่มีนะ คือแบบถ้าเกิดเรานอนกับเธอแล้วเธอเธออย่าอย่านอนแล้วแล้วอย่าพลิกตัวมาหาเรานะ ว่านมน่าจะฟาดหัวกูแน่
ใช่ไหม ไม่มีหนู
โอ้โหนี่ขนาดไม่มีอะเนี่ย
ไม่มี
โอ้ยเฮียโอนบักแตงโมเลยอะ
อ่ะจะจะไปทำนี่แหละ
โอ้โหนี่จะไปทำอีกเหรอ
อืม
ไม่มีเหรอเธอเธอร้องอย่างนี้ดิ
ฮะ
เธอเธอร้องอย่างนี้ดิ โอ้ยเฮียโคตรใหญ่
ตรงไหนตรงไหน
ยี่ฟาดหัวกูยุบไปแล้วยี่ฟาดหัวกูยุบไปแล้ว
ยี่ฟาดหัวกูยุบเลยอะ
เอาตรงๆเอาตรงๆก็เธอมือนึงนี่เรายังกำแม่งไม่มิดเลยน่าจะล้นอะ
เราทำมา เราทำมาเราทำมา
ทำมาเท่าไหร่อ่ะ
ห้าร้อย
ห้าร้อยเจ็ดเค มันเป็นยังไงมันมันแบบเหมือนของแท้ปะ
อืมมันแพ้เลย
เหมือนแท้เลยนะลองสัมผัสได้ไหม
เชื่อปะเนี่ย
ฮะ
เชื่อปะ
เออเชื่อดิ
เชื่อว่าทำมา
เออ
ถ้าเราทำนมเราทำดั้งก่อนดีไหม
เอาเหรอโอ้เราเชื่อคนง่ายไงเธอเอาไม่ได้ทำเหรอ
ไม่ได้ทำ
โอ้นี่ของจริงเหรอเนี่ย โอ้เฮียทำไมใหญ่จังวะเนี่ย
ใหญ่ตรงไหนวะ
โอ้เธอดูดิแม่งเท่าหัวเราเลยอะแม่งเท่าหัวเราเลยอะ
ไม่ใหญ่หรอกสิ
โอ้ได้ขนาดไม่ใหญ่อะนะคือแบบจริงเสื้อในขาดซะมั้งใส่ทีนึงอะ
หืม
ใส่ไอ้เดี๋ยวเธออายุเท่าไหร่อะ
ยี่สิบ
โอ้เฮียยี่สิบยังขนาดนี้ไม่คิดถึงยี่สิบห้าเลย
ไม่โตแล้ว
โอ้ไม่โตเหรออันนี้เธอสูงเท่าไหร่อะ
ร้อยหกร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้าสิบห้าโอ้โห อ๋อเรารู้แล้วทำไมเธอไม่สูงกว่านี้
ใช่
หนักนม
ว่าบอ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ถอยอ่ะ
โอ้โหไม่ใช่ทำไมต้องอ้าปากสักกว้างเลยอะ
ไม่ถอย
โอ้เย็ดเค
เล่นนานยังเนี่ย
อ่าเราเหรอเพิ่งเข้ามาเล่น
นานยัง
เจอเธอคนแรกอะว่านานยังไง
หมูขี้หมู
อันนี้คือสาระนะเนี้ยเอ้า
ขี้หมู
เอาจริงๆเฮ้ยอันนี้คือ
ไม่ถอย
อันนี้คือชุดนอนเหรอ
อืม
แล้วเคยได้แล้วเคยได้นอนไหม
ไม่ได้นอนสองสามวันแล้วเนี่ย
เอ้ยทำอะไรอะทำอะไรไม่ได้นอน
นอนไม่หลับ
อ๋อ นอนไม่หลับ
นอนเช้า
อืม เย็ดเค กูก็อยากจะเอ่อนอนไม่หลับที่อยู่อยู่สุพรรณบ้างอะ
อืม
อยากจะไปแบบนอนไม่หลับอยู่ที่สุพรรณบ้างอะครับ
ทำไมถึงนอนไม่หลับอ่ะ
น่าจะได้เอาเอ้ยทุยน่าจะได้นอนดูหนังกัน
นั่งอะไรนั่งสดเปล่านั่งสดเปล่า
ก็ก็น่าจะเป็นพวกพรพับอะ อืม เฮ้ยอันนี้ใส่แหวนด้วยอะ
ใช่ไม่ได้หรอ
อ๋อมีมีผัวเอ้ยทุยมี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 แฟนแล้ว
ไม่ไม่ข้างนี้มันใส่ไม่ได้ไง
เราช่วยใส่ไหม
มันแน่นเนี่ย
มันอะไรแน่น
เนี่ยมันแน่นเนี่ยมันใส่ไม่ได้เห็นไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็เลยใส่ข้างนี้
อ๋อ อ๋อนึกว่าอะไรแน่น
No.
อ๋ออ๋อนึกว่าแล้วแน่น
โอ้โหเฮียยังสั้นเลยโอ้โหยังสั้นเลย
อะไรสั่น
โอ้ยอย่าหันบ่อยอย่าหันอย่างนี้บ่อยมันสั้นนะน่ะ
อะไรสั่น
โอ้นมดิสั้นนะใหญ่สักขนาดนี้
โอ๊ย เอาอะไรมาใหญ่
โอ้โห เอากระดาษมาทำอะไรอ่ะ
ทำงาน
เขียน
อืม
เขียนคำว่ารักหมดนั่นก็ไม่พอหรอกครับผม
เขียนว่ารักนะคะคนดีของฉัน
เยดเค อะ ไม่ได้ยินเสียงแล้ว
ฮะ
เมื่อเมื่อกี้มันไม่ได้ยินเสียง
บอกว่าไปแล้ว
อ้าวเธอไม่คิดจะให้อะไรเราไว้ก่อนเหรอ
ไปแล้วนะ
ไม่คิดจะให้อะไรเราไว้ก่อนเหรอ
ไอ้นี่ไงเรา add เพื่อนไปแล้วเนี่ยเรา add เพื่อนไปแล้วเนี่ย
ไอจงไอจี อ้าวเหรอไม่คิดจะแบบไอจกไอจีให้เราสักนิดนึงเหรอเธอ
เออเดี๋ยวเขาไปตอบในแชทเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราโทรไป
เย็ด เย็ดเค โอเค